ทุกคนเลยนะที่เข้ามาร่วมกิจกรรมวันวิสาขบูชาออนไลน์ในวันนี้นะสาธุ นะว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆแล้วก็ไม่ได้เกิด ขึ้นทุกปีเนาะ ก็ต้องมีสถานการณ์ที่เราไม่ได้สามารถมารวมกันได้ที่วัด ที่พวกเราไปทุกปีเนาะแต่ก็ถือว่าเราจะไม่ได้ขาดในเรื่องของการสั่งสมบุญเลยทีเดียวเนาะวันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่พิเศษซึ่งก็ต้องบอกว่าแต่ละคนแต่ละท่านเนี่ยอยู่กันคนละที่เลยเนาะแต่ว่าเราก็มารวมกันทาง zoom ตรงนี้ก็อยากให้เราเนี่ยได้บุญตรงนี้ติดตัวกันไปด้วย ฉะนั้นแล้วในคืนนี้ทำใจให้เป็นบุญเป็นกุศลทำใจให้นึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ที่ทรงคุณ พระทรงพระคุณอันยิ่งใหญ่เลยทีเดียวเนาะคราวนี้วันนี้หลวงพี่คงไม่ได้มาคุยในเรื่องของ ประวัติวันสำคัญโดยตรงนะเพราะว่าประวัติต่างๆเนี้ย หลวงพี่มั่นใจว่าน้องๆทุกคนเนี่ย โยมทุกท่านเนี่ย รู้อยู่แล้วประวัติความเป็นมาเนี่ยแต่วันนี้จะมาชวนให้ฉุกคิดกัน ฉุกคิดความสำคัญของวันนี้ วันวิสาขบูชาเนี่ยเราทราบเป็นกันอย่างดีแล้วว่าเป็นวันที่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ท่านประสูติตรัสรู้แล้วก็ปรินิพพานประวัติก็อย่างที่พวกเราได้เคยทราบกันมาแต่ถามว่า ในเนื้อของความสำคัญที่เป็นข้อคิดเนี่ยมีอะไรบ้าง ประการแรกเลยนะหลวงพี่อยากจะบอกพวกเราทุกคนว่าที่มีการประสูติตรัสรู้และปรินิพพานเนี่ยหมายความว่าอย่างไรเอ่ย หมายความว่าสิ่งที่เป็นเนื้อหาตรงจุดนี้ บอกเลยว่าเราทุกคน ต้องเป็นไปตามนี้นี่แหละ คือเราทุกคนเมื่อเกิดมาแล้วเนี่ยต้องมีความแก่เป็นธรรมดา ความเจ็บเป็นธรรมดาความตายเป็นธรรมดาแม้แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เป็นผู้ที่ สั่งสมคุณความดีบุญบารมีมาอย่างมากมายเนี่ยท่านก็ต้องเจอสิ่งนี้เหมือนกันแต่ว่าท่านไปถึงจุดที่ เป็นที่สุด ซึ่งเรียกว่านิพพานตรงนั้นฉะนั้นแล้ว เราจึงมีความ เข้าใจในข้อคิดตรงนี้ที่ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็มีเลือดมีเนื้อมีความ ทุกข์มีความสุขนะก่อนที่จะตรัสรู้ธรรมเนี่ยเหมือนกับพวกเราทุกคนเลยฉะนั้นท่านจึงไม่ใช่เทพพยดาเทวดาผู้วิเศษจากที่ไหนท่านก็เป็นคนเหมือนกันแต่ว่า ท่านเป็นคนที่ฝึกฝนตนเองสั่งสมบุญสั่งสมความดีเนี่ยมานับภพนับชาติไม่ถ้วน มันจึงนำมาซึ่งข้อคิดข้อที่สองก็คือว่า สุดท้ายแล้วถ้าเราศึกษาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราจะมีความเชื่อมั่นในการ ทำ ด้วยตัวของตัวเราเอง ดังพุทธพจน์ที่ท่านตรัสว่าตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน นะตนแลเป็นที่พึ่งตนไม่ใช่ผู้วิเศษที่ไหนจะมาดลบันดาลให้ไม่ใช่ภูเขาที่สูงใหญ่ไม่ใช่ต้นไม้ใหญ่ ไม่ใช่สิ่งที่มีความผิดธรรมชาติที่เกิดขึ้นมาจะมาดลบันดาลให้มนุษย์คนคนนั้นนะเป็นไปตามสิ่งที่สิ่งนั้นดลบันดาลไม่ใช่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสสอนไว้อย่างชัดเจนว่ามันเกิดขึ้นจากการกระทำของเรา ทีนี้การกระทำของเราก็มีทั้งการกระทำที่เกิดขึ้นเห็นผลทันตาในปัจจุบัน เช่นเราอ่านหนังสือเราก็สอบได้นี่ก็คือเรื่องกฎแห่งกรรมเช่นกัน หรือว่าบางเรื่องอาจจะต้องรอเป็นเวลาหลายปีเช่นกว่าน้องจะรับปริญญาได้เนี่ยน้องต้องเรียนอยู่หลายปีตั้งแต่ป หนึ่งถึงป หก ม หนึ่งถึงม หกเรียนมหาวิทยาลัยอีกสี่ปีกว่าน้องจะได้รับปริญญาก็ต้องใช้เวลาแต่กรรมบางกรรมเนี่ยมันใช้เวลาข้ามภพข้ามชาติซึ่งตรงจุดนี้ บางคนอาจจะเชื่อบางคนอาจจะไม่เชื่อตรงนี้ก็ไม่เป็นไรเพราะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านไม่เคยบังคับให้มาเชื่อเรื่องพวกนี้แต่ท่านเชิญชวนให้มาพิสูจน์ให้มาศึกษาเพราะว่าเรื่องเหล่านี้มันไม่ได้เห็นด้วยตามนุษย์ที่มองเห็นโดยทั่วไปจะต้องใช้ในการศึกษาและในการปฏิบัติอย่างมากมาย หรืออย่างน้อยที่สุดให้เรามองคุณโทษในปัจจุบันก่อนเช่นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนให้เรารักษาศีลห้าเราก็มามองว่าคุณของศีลห้ามีอะไรบ้าง โทษของการผิดศีลห้ามีอะไรบ้างแล้วเราก็พิจารณาไปตามสิ่งที่เราพอจะพิจารณาได้เราก็จะเกิดเปิดการเปิดใจที่จะยอมรับในการทำสิ่งนั้นๆตรงนี้พระอาจารย์อยากจะให้พวกเราเนี่ยได้มาศึกษากันจริงๆเลยแล้วชีวิตของเราเนี่ยจะมีความสุขเขาบอกว่าคนที่มีความสุขเนี่ยคือคนที่มีคำตอบมากกว่าความถาม คนที่มีคำตอบมากกว่าคำถามคนที่มีความทุกข์คือคนที่มีคำถามมากกว่าคำตอบตรงนี้แหละสำคัญฉะนั้นแล้วปัญหาต่างๆที่มันเกิดในชีวิตของเราเนี่ย มันสามารถแก้ไขได้หมด ขึ้นอยู่กับว่าเราจะมี Data ข้อมูลในฮาร์ดดิสก์ในการนำมาแก้ไขได้มากน้อยเพียงใด ใครก็ตามที่ให้โอกาสในการศึกษาธรรมะมากเข้ามาเข้าเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยมี ข้อมูลมีวิธีการในการแก้ไขปัญหาต่างๆได้อย่างมากมายก็อยากให้พวกเราเนี่ยได้ให้โอกาสของตัวเองในการมาศึกษาทีนี้วันนี้สิ่งที่สำคัญหนึ่งที่พระอาจารย์ก็ต้องพูดให้ได้ในฐานะที่เป็นพระสงฆ์ในพระศาสนา นั่นก็คือในเรื่องของบุญบุญคราวนี้เนี่ย เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากที่เราได้ทำความดีแต่ว่า มันไม่สามารถที่จะมองเห็นด้วยตาเปล่าแต่ว่าเราจะเกิดความรู้สึกสงบใจเกิดความรู้สึกสุขใจที่เราได้ทำความดีนั้นตั้งแต่ความดีเล็กน้อยที่เราได้ทำเช่นการไปช่วยคนตกทุกข์ได้ยากอะไรต่างๆไปช่วยน้องหมาน้องแมวที่หิวโหยอะไรต่างๆเนี่ยเรารู้สึกว่าเรามีความสุขใจ หรือดีขึ้นมาหน่อยเราได้ไปใส่บาตรเราได้ไปปนกปล่อยปลาเนี่ยเราก็มีความรู้สึกที่ดีขึ้นขึ้นไปอย่างนั้นและคราวนี้เนี่ยวันนี้เรามาเจอกันใน zoom เนี่ยเออพระอาจารย์ก็จะถามว่าเอ๊ะเราจะได้บุญตรงนี้จากตรงไหนวันนี้พระอาจารย์อาจจะมีเวลาไม่มากก็จะเล่าเรื่องในพระไตรปิฎกเรื่องสั้นๆเกี่ยวกับชายหนุ่มผู้หนึ่งซึ่งเป็นลูกของเศรษฐีแต่ถ้าว่าชายหนุ่มผู้นี้ด้วยความที่พ่อของเขาเนี่ยไม่เคยพาไปสั่งสมบุญเลยเพราะว่าด้วยความขี้งกตนีทีเหนียวเนี่ย ไม่ได้เคยสั่งสมทำความดีอะไรทั้งสิ้นเลย จนกระทั่งมาวันหนึ่งเมื่ออายุได้สิบหกเด็กชายผู้นี้ชายหนุ่มผู้นี้ก็เกิดป่วย สุดท้ายไม่สามารถที่จะรักษาได้ ชายหนุ่มผู้นี้ถูกพ่อเนี่ยนำมาวางนอนอยู่ที่ระเบียงที่หน้าบ้าน วันนั้นเองพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็เสด็จไปโปรด ด้วยการไปยืนให้เห็นเฉยๆ ชายหนุ่มผู้นี้ก็คิดในใจว่าที่ผ่านมาเนี่ยพ่อของตัวเองเนี่ยไม่เคยพาไปทำบุญอะไรเลยแต่วันนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาโปรดแต่เราก็ไม่มีแรงที่จะยกมือไหว้ ฉะนั้นชายหนุ่มผู้นี้จึงทำจิตให้เลื่อมใส พอชายหนุ่มผู้นี้ทำจิตเลื่อมใส จิตวาระสุดท้ายเป็นบุญเป็นกุศลนึกถึงพระพุทธเจ้า จิตหลุดไป ไปเกิดบนสวงสวรรค์ นี่เรียกว่าเป็นพุทธานุสติ พุทธานุสติคือการนึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็จะเกิดบุญกุศลขึ้นเช่นกันและเราก็นึกต่อไปด้วยว่าท่านสอนอะไรท่านก็สอนพระธรรมนี่แหละพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสไว้อย่างชัดเจนว่าธรรมและวินัยเนี่ยจะเป็นศาสดาแทนพระองค์ฉะนั้นแล้วเรานึกถึงคำสอนของท่านแล้วเราน้อมนำปฏิบัติคุณงามความดีบุญบารมีต่างๆก็จะเกิดขึ้นกับตัวเราด้วยวันนี้ก็ให้พวกเราได้ทำใจนึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้เป็นอารมณ์เนาะ